สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Surviving the Aftermath part ที่ 3 แล้วนะ มาอยู่กับเกมวันสิ้นโลกของเราเหมือนเดิม โอเค หลังจากคราวที่แล้วเราเพิ่งจบไอ้นี่มาใช่ไหมลมหนาวมา เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าถึงตรงไหนแล้วลืมละไปดูวิจัยเราหน่อยสิตอนนี้เรายังไม่ได้วิจัยอะไรเนี่ยอ๋อเนี่ยทำวิจัยอยู่ แล้วตรงสถานการณ์ข้างนอกล่ะอุ้ยอันนี้มี museum ใกล้ๆ เดี๋ยวเราให้ซาโตชิไปสร้างไอ้นี่แล้วกัน Research Outpost ตรงนี้ โอเค แต่เดี๋ยวให้ซาโตชิกลับมาก่อน อีกตั้งโอ้โห4 turn กว่าจะกลับมาได้อีก4วัน นานมากงั้นตอนนี้เราจัดการในเมืองของเราก่อนแล้วกันนะ อาหารตอนนี้ค่อนข้างน้อย แล้วแปลงผักที่เราปลูกเอาไว้ล่ะเป็นไงบ้าง อ๋อยังสร้างอยู่แล้วก็2คนติดเชื้อเดี๋ยวก็หายโอ้โหเดี๋ยวนะยังมี quest อยู่เต็มเลยนี่หว่า quest ยังเหลืออยู่เลยฮะทั้ง quest หลักแล้วก็ quest ม่วง เดี๋ยวผมส่ง จาโรสไป นี่เดี๋ยวผมส่งไปตรงนี้ดีกว่าไปหาอาวุธ เดี๋ยวส่งออกไปก่อน นะครับส่งไปที่ World Map เดี๋ยวเราให้จาโรส อู้ทำไมตรงนี้มันม่วงเต็มไปหมดเลยอ่ะอู้ฟ้าผ่าด้วย อะไรวะน่ะอู้ตรงนี้ดูอันตรายกว่าเดิมเยอะเลย น่าจะเกี่ยวกับตรงนี้แน่เลยเนี่ย มันเหมือนเป็นเมืองอะไรสักอย่างโอเคเอาไปก่อนเดี๋ยวส่งจาโรสไปตรงนี้ ใช้4 turn ก็ไม่ได้ใช้เยอะมากเท่าไหร่โอ้สร้างนานเหมือนกันนะแปลงอ๋อเราเร่งเวลาก่อน นี่ไง เอาปลูกเมล็ดได้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อันนี้เป็นผัก ไม่ดี ข้าวโพดอุ้ยมีติด pollution ด้วยนะก็คือการปนเปื้อน เดี๋ยวผมปลูกอันนี้แล้วโอเค แล้วเราไม่ต้องเสียอะไรใช่ไหมปลูกข้าวโพดอุ้ยอะไรอะเดี๋ยวชิบหายละ โดนโจมตีอีกแล้วเหรอ เชียร์แล้วตอนนี้เราเหลือคนเดียวสู้ไหวปะวะ โอเคเดี๋ยวดูก่อนมีคนโผล่มาอยู่ตรงหน้าประตูพวกโจรส่งพวกเรามาพวกเขาต้องการให้เราเก็บเกี่ยวทรัพยากร ถ้าเราไม่เอาอะไรกลับไปเลย พวกมันก็จะฆ่าครอบครัวเราได้โปรดแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีอะไรให้ยาก็ไม่มีตังก็ไม่มี อ่ะกูไม่มีอะไรให้อ่ะจะทำไงอ่ะพวกเขาจ้องมองพวกเราตอนแรกยังดูท่าแบบเป็นแบบว่าไม่ค่อยแน่ใจ แต่ว่าทันใดนั้นเอง พวกเขาก็หยิบอาวุธออกมา พวกเรายังไงพวกเราก็ต้องเอาอะไรกลับไปให้ได้ขอโทษด้วย พวกเขาพูดขึ้นมาโอ้โหแล้วก็เริ่มโจมตีพร้อมจะโจมตีโอ้โหชิบหายละโจมตีละ อ่ะตั้ง alarm ไว้เราสู้ได้ปะชิบหายแล้วประตูจะพังอุ้ยแต่ว่าเราก็ไอ้นี่ได้อยู่นะฆ่ามันได้อยู่นะหรือเปล่าวะชิบหายประตูโดนพังแล้วอ้าวโอ้โหทำลายข้าวของหมดเลยว่ะแต่ว่าเราจัดการมันได้อยู่ปะ อุ้ยอะไรอะ พวกเราชนะแล้วได้เสื้อผ้ามาแล้วก็ตังมาอีก100อู้แต่ว่าเมื่อกี้อะไรลงหัววะ เชี่ยโอ้โหแองเจล่าเกือบตายพวกมันสมควรโดนแล้ว เออ ใช่อยู่ๆก็มาบุก โอเคตอนนี้หาย ไม่มีการโจมตีละอ่ะตั้งก่อน ตั้งให้มันแบบเลิกไอ้นี่ละ alarm เดี๋ยวเรา ให้คนมาก่อสร้างตรง นี้มันก็โอเคแล้วเนาะ ให้คนมาทำเพิ่มแล้ว โอเคครับโอ้โห ดอนก็บาดเจ็บด้วยเนี่ยโอ้ต้องรีบซ่อมว่ะไม่งั้นพังนะเนี่ยโอ้ป่าเราก็มีไม่ค่อยเยอะใช่ไหมเดี๋ยวผมมา ทำให้มาตัดไม้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราสร้างไอ้นี่เพิ่ม วิเดี๋ยวนั้นเราสร้างอะไรเพิ่มได้ scrapper อ๋อที่เราวิจัยเสร็จ เราสามารถนำเหล็กแล้วก็พวกขยะมาเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ได้ พวกเศษอะไรพวกนี้ใช่ไหมว่าแต่ขยะเรา มันดูตรงไหนว่าเรามีขยะเท่าไหร่เดี๋ยวเราสร้าง forester เพิ่มก่อน อันนี้ forester โอเค ปลูกป่าครับ จะได้มีไม้ใช้กันถ้าเราปลูกตรงนี้เพิ่มจะเป็นอะไรไหมมันจะขัดกับไอ้นี่ไหม ที่ล่าสัตว์ ไม่น่าเป็นไรเนาะ ดูว่าเราปลูกตรงอื่นดิ อุ้ยตรงนี้ก็ปลูกได้นะแต่ว่า ดินมันก็ดูไม่ค่อยปลูกได้เลยอะ แต่มันจะเกี่ยวกับดินไหมเพราะมันไม่ได้มีบอกอะไรโอ้ยแต่เดี๋ยวมันมีบอกนี่หว่าว่าขึ้นอยู่กับประเภทดินด้วยเอ้ยนี่ไงตรงนี้ดูดีเลย สร้างไว้ตรงนี้ลั่นเราขนไม้มาก่อนโอ้โหไม้จะหมดเลยอะใช้ซ่อมที โอ้มีคนติดเชื้ออีกอ๋อถ้า specialist เจ็บก็ให้กลับไปหรือไม่ก็สร้าง medical outpost ได้แล้วใครเจ็บอ่ะตอนนี้ก็ดูไม่มีใครเจ็บนี่แล้วก็ตรงนี้คนเราเอาคนมาหน่อยตอนนี้ก็ทุกอย่างก็น่าจะโอเคละเดี๋ยวขอดูคนก่อนว่ามีคนพอทำงานไหมอย่างน้อยก็แบบว่าสักคนสองคนไหมโอ้ก็มีน้อยนะมีไม่เยอะโอ้บางคนก็ ไม่มีความสุขด้วยน่าจะแบบเพิ่งโดนโจมตีมาเครียดๆกันอยู่ อุ้ยมีคนใหม่มาเพิ่ม โอ้โหไม่มีบ้านอยู่ด้วย อันนี้อะไรอ่ะโอ้โหขาดแคลนเสื้อผ้าอีกแดเนียลเดี๋ยวเราสร้างบ้านให้ก่อนแล้วกันสร้างเป็นเต็นท์ธรรมดาไปก่อนอุ้ยอะไรอ่ะมีคนมาค้าขายเหรอโอ้โหเท่ซะด้วยลุงบอกว่าโอ้เป็นวันที่ดีไปเลยนะสนใจดีอยากจะแลกเปลี่ยนกันไหม เราไม่มีอะไรให้แลกเปลี่ยนเลยอะ ขนาดไม้ยังไม่มีให้แลกเปลี่ยนเลยรอไม้ก่อนได้ไหมลุงเดี๋ยวเอามาแลกแย่ว่ะเอาไว้วันหลังก็แล้วกันนะเดี๋ยวฉันกลับมาใหม่โอเค โอ้เสียดายครับไม้ตอนนี้เรายังไม่มีเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมสร้างไอ้ที่ตกปลาเพิ่มแล้วกันตอนนี้อาหารยังไม่พอเลยอะหรือว่าเราจะปลูกผักเพิ่มเหรอเอาไหมลองปลูกพืชผักเพิ่มไหมเดี๋ยวเราปลูกไว้ติดๆกันตรงนี้เพราะมันสร้างง่ายอยู่แล้วไงโอเคตอนนี้ซาโตชิกลับมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราส่งออกไปใหม่นี่ไงเดี๋ยวเราส่งซาโตชิออกไปได้ไหมอุ๊ยอะไรอะตรงนี้ What the fuck ทำไมมันมีอะไรโผล่มาด้วยวะอุ๊ยเบนจามินโตแล้วอุ๊ยเอ้าโดนบุกอีกแล้ว อะไรวะทำไม โอ้โหแล้วเชี่ยอะไรมาบุกเนี่ย พวกแมลงอีกแล้วเหรอ เอาพวกหนู โอ้โหชิบหายละแม่งบุกมาถึงนี่ละ อ่ะ สู้แล้ว อุ้ยชิบหายคนจะตายปะเนี่ย อุ้ย มีสิทธิ์ตายนะน่ะ ชิแม่งตีโคตรแรงเลยทำไมหนูมันตีแรงยังวะ เชี่ย เดี๋ยว โอ้ผมว่าอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วอะกอริลซ่าจะตาย ถ้าเรา โอ้โห ผมว่าเดี๋ยวต้องอยู่2คนแล้วต่อไปนี้ ฆ่ามันหน่อย โอเคสวยเราชนะ โอ้ ชนะแต่ว่าบาดเจ็บหนักเลยว่ะเชี่ย เกือบตายโอเคเดี๋ยวโอ้โหไม้เพิ่งหามาแม่งใช้ไปต้องใช้ซ่อมอีกแล้วเหรออะไรวะอ้าวมีคนตาย ทีมตายว่ะอ๋อไม่แกตายโอเค นึกว่าเกิดอะไรขึ้นอันนี้ได้อาวุธมาแล้วครับเดี๋ยวให้กลับมาก่อนจะรถกลับมาเลยโอ้แม่งเกือบแล้วเกือบตายกันหมดอุ๊ยโอ้นี่ไงตรงนี้มีพวกเนื้อนี่หว่า เออใช่เราฆ่าหนูไปมันก็เลย ไอ้นี่ดรอปเนื้อมาให้โอ้ทำไมมันเริ่มแบบระบาดมาตรงนี้วะโอ้ยมีใครมาเนี่ยมีผู้หญิงแก่คนหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าใกล้ๆตอนนี้เธออยู่ที่หน้าประตูอยู่หลังประตูนี่ผู้หญิงคนนั้นได้หัวเราะคิกคักแล้วก็บอกว่า สนใจปริศนาไหมตอบคำถามนี้มาสิยิ่งตัวฉันใหญ่พวกนายก็จะยิ่งมีน้อยลงเท่านั้น ฉันคืออะไรอันที่หนึ่งเป็นเหมือนความเย่อหยิ่งเหรอความเย่อหยิ่งอันที่สองอาการป่วย อันที่สามโกหก อันที่สี่คือหลุม ยิ่งใหญ่ขึ้นก็จะยิ่งมีน้อยลงผมตอบเป็นอันแรกแล้วกัน ถูกไหม ไม่ใช่อ้าวอ่ะคืออะไรคือมาแค่นี้ขอบคุณมาก มาทำไมวะอุ๊ยนี่ไงมันมีตรงนี้อยู่นี่หว่าให้เราเก็บไอ้พวกนี้ได้เมทัลแล้วก็พวกเศษเหล็ก มีตรงอื่นอีกไหมไม่มีแล้วเหรอ โอ้มันจะมีแค่ตรงเดียวโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวสร้างไว้ตรงนี้แหละอ้าวโอ้โหมี3คนได้ออกไปแล้วครับโอ้โหไม่อยู่ว่ะ มีคนออก ตอนนี้มีคนอยู่ทั้งหมด36คน เหมือนลดลงเนี่ยโอเคออกก็ออกตอนนี้รับสมัครคนเพิ่มได้แล้วก็โดมิโนก็กลับมาแล้ว นี่ตอนนี้เราได้เสื้อผ้ามาละเดี๋ยวที่เอาไปสำรวจมาอุ๊ยไอ้ม่วงๆรอบๆหายไปแล้วว่ะอันนี้เราไปสร้างตรงนี้ได้ปะเนี่ย research outpost เนี่ยตามคำอธิบายบอกว่า build a research outpost into the sector ก็คือในเขตนี้อ๋อมันก็จะเก็บจากไอ้นี้มาเรื่อยๆใช่ไหม16อันทุกๆ12ชั่วโมง ก็คือไม่มีวันหมดใช่ปะเป็นแบบ passive อุ้ยดีว่ะ เออ อันนี้เหมือนกันไหมอันนี้ไม่น่าได้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่มีคำอธิบายบอกเหมือนกับ อันนี้ไอ้ตรงข้างบนนี้ เนี่ย observatory อันนี้น่าจะไปเก็บได้อย่างเดียวตอนนี้เท่ากับเรามีกันอยู่แค่3คนใช่ไหมที่พร้อมเอาไปส่งที่เหลือเขามี งานทำอยู่ข้างนอกเราสั่งเขาไม่ได้เดี๋ยวเราจะรถกลับมาแล้วเดี๋ยวเราไปตีไอ้พวกโจรกันครับ น่าจะตีไหวละถ้าเอาอาวุธมาส่วนเรื่องที่บ้านนี่ก็ <laughs> ไม่รู้จะแก้ไงแต่เหมือนอาหารเรา โห อ๋อไม่เราไปเก็บไอ้พวกเนื้อจากพวกหนูมาเนี่ยหว่ามันเลยมีอาหารเพิ่มอุ้ยอะไรอะ มีกลุ่มคนมาครับกลุ่มคนรอดชีวิตไหนเป็นไงบ้าง ต้องการเข้ามามีไฟเบอร์ให้เครื่องมือแล้วก็พลาสติก เด็ก2โอ้โหคนแก่5แต่ว่าก็ต้องรับมาว่ะ รับมาก่อน ขาดบ้านอยู่คนหนึ่งถ้าไม้เรามีพอก็อยากจะสร้างไอ้นี่อยู่ สร้างไอ้ที่ตกปลาตรงนี้เพราะจำได้ว่าคราวที่เรามันสร้างได้เอาตอนนี้คนเรากลับมาครบแล้วใช่ไหม ตอนนี้เรามีอาวุธอยู่ถ้างั้นเดี๋ยว ผมส่งจารถไปข้างนอกเดี๋ยวส่งไปเพิ่มด้วยส่งไปเพิ่มเดี๋ยวผมส่งโดมิโนไปโอเคโดมิโนพร้อมเอ้ยนี่ไงนี่ไงมีโอกาสชนะเพิ่มไปดิไปดิต้องรออีกวันหนึ่งเหรอชิบหายแล้วอะไรงี้จะได้ไหมเนี่ยอันนี้คือมันไปถึงแล้วใช่ไหมหรือว่ามันช่วยกันอยู่หรือยังไงเนี่ยผมงงตอนนี้อาหารเราโอ้โหมีเยอะมาก ก็ไม่เยอะมากหรอกผมว่าเดี๋ยวเราต้องสร้าง cookhouse ด้วยเราเก็บ metal ให้ได้ 4-5 ก่อนแล้วเดี๋ยวสร้างอุ้ยนี่เรามีเหล็กพอแล้วเนี่ยผมสร้าง cookhouse ได้ละ เดี๋ยวผมจะสร้าง cookhouse ไว้ตรงไหนดี เอาเป็นตรงนี้แล้วกันโอ้แต่ว่าใช้น้ำ2แต่น้ำเรามีเยอะอยู่มั้ง ยังได้อยู่ คิดว่าน่าจะสร้างแบบให้พอคนได้อยู่ตอนนี้มีคนติดเชื้ออีกแล้วเดี๋ยวไปดูก่อนว่าอันนี้ได้หรือยัง อุ้ยเนี่ยได้แล้วเนี่ยมันช่วยสู้กันอยู่ อูจารถเจ็บแต่ว่าไม่ได้เจ็บมากส่วนโจรก็ใกล้ตายหมดแล้ว สวยครับสวย อย่างนี้ชนะแน่นอนเอาเว้ยอย่างน้อยก็มีเรื่องดีๆอะไรอ่ะจะมีคนออกอีกแล้วเหรออ๋อดอนโอ้โหนี่มัน คนที่คอยเฝ้ายามให้เรานี่หว่าโอ้ถ้าไม่มีเขานี่เราแย่เลยนะโอ้ไม่อยากให้ออกเลยอะแต่ทำไงได้เราทำอะไรให้เขาไม่ได้ด้วยดิ จะยื้อก็ไม่ได้เนี่ยคนอยากจะไปยื้อยังไงเขาก็ไปว่ะโอ้โหเดี๋ยวนะ ห้องน้ำแม่งโดนปนเปื้อนอย่างหนักเลยอะแม่งตอนนี้เข้าห้องน้ำทีติดเชื้อแน่นอนครับอุ๊ยอันนี้เรียบร้อยแล้วจัดการได้แล้วครับโหได้ตังค์มา130น้อยน้อยพวกโจรพวกนั้นดูเหมือนว่าจะจัดการง่ายกว่าที่คิดพวกมันได้เก็บอาวุธเอาไว้ดูเหมือนว่าจะยังมีอีก2แคมป์ที่เหลืออยู่ เอาดิจัดการอีก2แคมป์เลย ถ้าส่งไปตอนนี้จะไหวปะวะ โอ้โห ไม่น่าไหวตอนนี้ ไม่ต้องรีบก็ได้กลับก่อนกลับก่อนที่ผมรับสมัครสมาชิกเพิ่มแล้วกันโอ้โหต้องใช้900ปฏิเสธไปกัน900เหรอใช้เยอะอยู่นะระหว่างที่โดมิโนอยู่บ้านเดี๋ยวผมส่งโพเลซ่าไปตรงนี้แล้วกัน ไปเอาค่า research เพิ่มมานิดนึง มันจะได้พอกับการไปไอ้นี่ มันจะได้พอกับการ research นะมีพ่อค้ามาอีกแล้ว ยังไงคราวนี้ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะ สนใจอยากจะแลกเปลี่ยนกันหน่อยไหมตอนนี้เรายังตอนนี้เรามีพอแลกเปลี่ยนได้แล้วนะได้เมล็ดบวกหนึ่ง มันคือเมล็ดใหม่เหรอที่เราจะได้ แต่ว่าเสียตังค์450อันนี้ได้ตังค์มาเพิ่มแต่ว่าเสียเนื้อไป15ไม่น่าดีเท่าไหร่ อาหารตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ละอันนี้ได้เสื้อผ้ามาเพิ่ม ก็ดูน่าสนใจอยู่นะก็เอามาไว้ไหนก็ได้ตังค์ผมว่าเราหาได้อยู่แล้ว เราแลกอะไรได้ก็แลกไปก่อนตอนนี้อุ๊ยมีคนมาครับ เขาต้องการของ อุ๊ยอะไรอะ What the fuck Magnetic Storm เป็นพายุแม่เหล็กเหรอโอ้ไฟฟ้าจะหยุดผลิตอะไรก็ตามที่ต้องใช้พลังงานจะได้รับความเสียหายโอ้โหแล้วก็เพิ่มโอกาสติดเชื้อด้วยแต่ว่าเราไม่ได้มีพลังงานเลยตอนเนี้ย คือแบบ เรียกไม่ได้สร้างเลย อย่างนี้จะเป็นอะไรไหม เราน่าจะกังวลแค่อาการติดเชื้อปะ นอกนั้นก็ไม่น่ากังวลอะไรอันนี้ โอเคแต่อันนี้มีอะไรบ้างโหเชี่ยแม่งมีคนติดอาวุธมาละโหเดี๋ยวนะมันมีปืนกลด้วยเหรอ เดี๋ยวคิดวิเกตเอมิลี่ พวกเรามาเพื่อล่าและต้องการเสบียงฉันแนะนำว่ายอมดีกว่านะถ้าไม่อยากเจ็บตัวเอาไงดีวะสู้ไปไม่น่าของที่ได้ก็ไม่น่าคุ้มด้วยแล้วมันต้องการแค่เนื้อใช่ไหม เนื้อ15อัน แล้วมันก็จะไปไม่ค่อยอยากจะให้มันเท่าไหร่แต่ว่า ให้ไปแล้วกันไม่อยากมีเรื่อง โอเคให้มันไปอุ้ยโอ้โหทุกคนยอมจะอยู่ต่อว่ะสุดยอดเฟสลี่โอ้โหแก่แล้ว ไม่ไหวแล้วแก่แล้วคนในเมืองเริ่มแก่แล้วสินะ เดบัสเตียนติดเชื้อด้วยโอ้โห ห้องน้ำกูโอ้โห แม่งปนเปื้อนจน จะไม่ไหวแล้วคนเข้าทีก็โอ้โห ชิบหายละช่วยอะไรไม่ได้วะ อะไรเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยโอ้โหสองคนติดเชื้อครับ บ้าเอ้ยไอ้พวก พิษพวกนี้ ต้องมีใครสักคนทำความสะอาดมันนะก่อนที่ ทุกคนจะติดเชื้อไปมากกว่านี้เดี๋ยวคือตอนเนี้ย มีทั้งเรื่องอาหาร ทั้งเรื่องติดเชื้อโอ้โห กูจะรอดไหมเนี่ยผมว่าเราต้องปลูกไอ้ตรงนี้เพิ่มว่ะตั้งแปลงเพิ่มแล้วนี่มันต้องการ ไม้มันต้องการไฟบูดป่าวะ หรือต้องการไม้ธรรมดาเนี่ยเหมือนเขาต้องการ firewood แล้วก็ต้องการผักเหรอ อันนี้เป็นต้องการผัก ต้องการเนื้อ ผักเราน่าจะทำได้อยู่เรียบร้อย พายุแม่เหล็กมาแล้ว ทำไมถึงต้องตอนนี้กันนะโอ้แม่งมีคนติดเชื้อแล้วอะ โอเค small field เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวปลูกผักเพิ่มก่อนโอเค ตอนนี้ไปดูเลือดหน่อย โหแม่ง ระดับกลางกันหมดเลยฮะ ต่ำเตี้ยมาก คนขนของก็เหลือน้อยอยู่โอ้โหฟ้าผ่า มันจะทำให้ของเสียหายปะวะอันนี้ผมช่วยอะไรไม่ได้เลยว่ะไอภัยพิบัติครั้งนี้ทำอะไรไม่ได้เลยคือต้องรอให้มันหายไปเองอะตอนเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้โอเคตอนนี้ เขาเรียกว่าซ่า เรียบร้อยแล้วกลับเลยแล้วเดี๋ยวผมส่งให้โดมิโนออกไป แล้วก็จะรถออกไปแล้วเดี๋ยวเราส่งไปสู้เลยครับโอ้มี3คนที่อยากจะออกอยู่แล้วอุ้ยอาการผู้ติดเชื้อลดลงนะ โอเคอยู่โอ้โหอาหาร โอ้โหดูดิเราได้มาแล้วอาหารหายไปหมดเลยอะแม่งผลิตไม่พอว่ะ มันทำไงให้ผลิตไวๆวะเดี๋ยวผมดูนะ เนี่ยปลาจับเสร็จปุ๊บ ใครตายอยู่นะ นี่ไปเก็บไว้ อาหารเรามีอาหารอยู่นะตอนนี้เหลือ what the fuck อะไรแม่งอุกกาบาตตกเนี่ยอาหารหมดละปลาหายไปละ เก็บปุ๊บแม่งใช้เลยอะไรวะ แล้วนาตาลีตาย เพราะหิว ไอ้เหี้ยไม่มีคนตายเพราะหิวแล้วอ่ะโอ้ความสุขโดยรวมนี่แย่มากตายเพราะหิว2คนละแม่งหนูมามีหนูมาโจมตีพวกแปลงผักอีกแล้วทำไงอ่ะทีนี้โอ้โหเรียบร้อยตรงนี้ติดเชื้ออ่ะเดี๋ยวผมลองทำลายดู ว่าทำลายแล้วมันจะติดเชื้ออยู่ไหม อ่ะหายละ เราไปดูว่าจะติดเชื้ออยู่ไหม อุ้ยหายติดเชื้อนะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมทำลายเลย อ่ะทำลาย ให้หมด แล้วเดี๋ยวเราสร้างห้องน้ำอันใหม่เลย อันนี้เอาเฮาส์อันใหม่ ดีนะพอทำลายแล้วไอ้ที่ติดเชื้อมันหายไปด้วยตอนแรกนึกว่ามันจะยังอยู่ อย่างนี้ก็สวยดิ เดี๋ยวสร้างใหม่ก็ได้ มันใช้ไม่เยอะอยู่แล้ว ก็เยอะอยู่นั่นเนี่ยไม้25อันโอ้โห ไม้แม่ง ใช้จะหมดตลอดเลย แต่พลาสติกเรามีเยอะมากเลยอะ พลาสติกเรามันเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมเนี่ยตอนนี้เหมือนไอ้พายุแม่เหล็กจะหายไปแล้วปะ แต่ว่ามันมีหนูมาแทะอาหารช่วงนี้ ต้องหาทางป้องกัน แต่รอ research อะไรเสร็จก่อน อันนี้เราปลดอะไรใหม่มา Trade Center เหรอ อ๋อ เราสามารถส่งคนออกไปเพื่อทำการ trade ได้ น่าสนใจนะ แต่ว่าเหล็ก เราพอมีอยู่ ยังพอเหลืออยู่ เราค้าไว้ก่อนก็แล้วกัน ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวผมสร้างไว้ที่ไกลๆเลยกัน เพราะดูไม่น่าได้ใช้อะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวสร้างไว้สักตรงนี้ก็ได้ อ่ะ แต่ว่า โอ้โห ของให้สร้างเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวไปดูข้างนอกหน่อยกันว่าสู้เป็นไงบ้าง ใช้ได้อยู่นะ ใกล้จะฆ่าหมดละ โอ้โห ทุกคนอยู่ต่อสุดยอด นับถือใจจริงๆ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ทุกคนเชื่อมั่น ตอนนี้แม่งเล่นมามีแต่ถดถอยถดถอย อยากสร้างแบบที่ตกปลาตรงนี้แล้วมีเหตุการณ์เกิดขึ้นครับ เหมือนว่าจะมีเหตุการณ์ที่คนทำงานเขาทะเลาะกันนะครับ คนหนึ่งเขาแบบว่า เขาเรียกอะไรนะแบบทำงานค่อนข้างเร็ว ส่วนอีกคนนึงเขาเหมือนจะบอกว่ามันไม่แฟร์กับคนอื่นที่กับชาวเมืองคนอื่นๆ อ๋อไม่เหมือนอยู่ๆจะมีคนหนึ่งที่เขาทำงานแบบว่าช้าลงแล้วก็ขี้เกียจหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เราจะอยู่ข้างใคร อยู่ข้างคนที่ไม่เห็นด้วย แล้วก็อยู่ข้างคนที่แบบขี้เกียจแบบว่าทำงานช้าลง อันที่สามก็คือบอกว่าไอคนที่ทำงานช้าลงเนี่ยมันควรจะเริ่มทำงานให้มากขึ้น อันที่สี่ก็คือช่างมัน อันที่สามแล้วกัน อุ๊ยนี่ไง ได้ค่าความสุขเพิ่ม ดูเหมือนว่าชาวเมืองของเราตัดสินใจว่าให้ไอคนเนี้ยทำงานแบบว่าได้เร็วเหมือนเดิมได้ แต่ว่างานของเขาก็ควรจะแบบช้าลงหน่อย แล้วก็ตัดสินใจให้เขาเหมือนทำงานแบบว่าแก้โดยการทำงานให้มากขึ้นแล้วกัน ไม่เข้าใจหรอว่าไอ้ continue his fast นี่คือแบบทำงานช้าหรือแบบหรือมันยังไงวะเนี่ย งงว่ะ แต่ว่าช่างมันแล้วงง แต่ว่า <laughs> อย่างน้อยความสุขเพิ่มก็โอเคดี เราสร้างกูเฮามาเราได้ทำอาหารหนึ่งเนี่ย ยังไม่ได้ทำเลยดิ แม่งเอ้ยอะไรงี้จะมีประโยชน์อะไร ตอนนี้มันมีค่า research ให้เก็บเพิ่มได้อยู่ปะโอ้มีตรงนี้ว่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราพอเราสู้เสร็จเดี๋ยวเราส่งคนมาวิจัยแล้วกัน โอเค มาเก็บค่าวิจัย research เพิ่ม อ๋อเนี่ยเสร็จแล้ว จัดการเรียบร้อยแล้วตรงนี้ โหจาโรสดูไม่ค่อยเจ็บเลย ได้ตังมาเพิ่มสวยครับ 840 โอ้ก็ได้ไม่ค่อยเยอะ โอเค ให้สู้ต่อไป ส่วนจาโรสเดี๋ยวให้มา อันนี้แล้วกัน research ต่อมันจะตายปะวะ เอา research มาแค่สักนิดนึงก็โอเคไม่ต้องเก็บมาหมดหรอก ส่วนโดมิโนก็ กลับโอเคกลับบ้านเราเหลือแคมป์แค่อันเดียวนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวจะเสร็จละเดี๋ยวไปดูแคมป์หน่อยดีกว่าว่าคนมีเท่าไหร่แล้วตอนนี้ดูได้ไหมมี4คนเดี๋ยวผมเก็บไว้เป็นคนแบบว่าสำรองแล้วกันถ้าคนเราเหลือน้อยมากๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปเอาคนตรงนี้มาตรงนี้ น่าจะโอเคกว่าตอนนี้ก็ อยู่ไปก่อนอยู่แบบอาหารแบบนิดนึงถ้างั้นเราก็ปลูกข้าวเพิ่มเลยกัน ถ้ามันไม่พอนักก็ปลูกข้าวเพิ่มดีกว่ามันจะพอนะ เอาดินี่ขนาดว่ามีทั้งล่าสัตว์ทั้งตกปลา ยังมีปลูกพืชผักด้วยแต่ก็ยังไม่พอจะไหวไหมเนี่ยโอ้ต้องใช้ไม้อีกมหาศาล ไม้เหลือศูนย์แล้ว ไอ้เหี้ย ไม่ไหวว่ะแม่งโหดร้ายอุ้ยมีคนมาอีกแล้วเหรอมันจะมีคนมาเยอะเกินไปไหมนะตอนนี้ มันเริ่มเยอะแล้วอ่ะอุ้ยแต่ว่าเราได้ scientist มาเพิ่ม มิสเตอร์บาร์ก โหค่า research 350โอ้มีผู้ใหญ่มาอีก3เด็ก1แล้วก็คนแก่อีก3อุ้ย superior 2 oh my god แล้วก็ได้มื้ออาหารอีก ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ โอเคครับ ให้เขามาอยู่มา บ้านตอนนี้มีไม่พอด้วย โหติดเชื้อกัน8คน โอ้ my god ต้องสร้าง emergency shelter แล้ววะสร้างให้เขาอยู่ตรงนี้ไปเดี๋ยวดูก่อนว่าคนทำงาน ตอนนี้โอ้คนของเต็มเลยเดี๋ยวไป อันนี้สักคนหนึ่งนั่นนี่อ่ะไปให้หมอสักคนหนึ่งมารักษาตรงนี้ เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนโจมตี ดีนะเรามีคนเตรียมพร้อมอยู่ ไหนไหนไหนใครแม่งมาโจมตีเนี่ย หมูป่าเชี่ย ผมแม่งตีแรงแน่เลยว่ะ แต่การคนละตัวได้ไหม เดี๋ยวไปตี เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนั้นมีกี่ตัววะ ชิบหายแล้วแม่งมาถึงนี่แล้วเหรอ แล้วก็ให้มิสเตอร์บาร์กไปจัดการตรงนี้นั่น ไม่น่าเป็นไร เฮ้ยไอเชี่ยโอ้โหแม่ง มาทำลาย ตั้งแจ้งเตือนไว้ก่อน เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยละ โอเคครับ ตั้งแจ้งเตือนไปทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่ละเสร็จละ โอเค โอ้โหแต่ว่าโดมิโนเกือบตาย ไปสู้ยังไงให้โดนหมูป่าชนเกือบตายวะน่ะ เก็บเนื้อก่อน สงสัยมันไม่ตีอาคารแม่งไปตีคน ถ้าตอนนี้เราสร้างที่ตกปลาเพิ่มได้ไหม อุ๊ยเนี่ยสร้างได้วะเฮ้ยเอาเร็วเลยสร้างเลยสร้างเลยตรงนี้ ไม้ไม่พอ สร้างเยอะจัด ยังไม่ไหวว่ะ โอ้โหโหตรงนี้อะไรขึ้นเต็มไปหมดเลยจะลดเป็นไงบ้าง ไปเก็บอยู่ใช่ไหม เก็บมาอู้น่าจะเก็บได้อยู่นะถึงแม้น่าจะลดเลือดลงไปเกือบตายก็เถอะ แต่ผมว่าน่าจะเก็บได้อยู่เดี๋ยวเราค่อยส่งคนไปจัดการเพิ่มแล้วกันตรงแคมป์นั้น แต่ว่าอยู่ในบ้านไปก่อนตอนนี้อุ๊ยไอ้เชี่ยโดนโจมตีแล้วอะไรวะ มันโผล่มาแล้วมีพวกข้างลัทธิโผล่มาตรงหน้าประตู แล้วเขาก็ตะโกนว่าฟังนะไอ้พวกไร้ศรัทธาผู้ที่แสวงหาการมีชีวิตจะยอมเสียสละทุกสิ่งเพื่อมัน เปิดประตูและมอบสิ่งที่พวกเราต้องการ โหพวกเขาดูอ่อนแอ แล้วก็ไม่ค่อยมีอาวุธเท่าไหร่ ไปไปกลับไปไหนก็ไปพวกผู้นำของพวกมันบอกว่าอย่างนั้นเหรอ นายทำอย่างนี้เองนะ หลังจากนั้นเขาก็หยิบอาวุธขึ้นมาแล้วก็บุกเข้ามา โอเคมึงก็เข้ามาได้ไหมป้องกันประตูเมืองได้ไหม โอ้ประตูเมืองกูพังอยู่แล้ว เออเฮีย ตูได้สักที โอเค ประตูเมืองโคตรอ่อนแอเลยแม่งเอ้ย มาซ่อมประตูเมืองเลยแล้วกันทั้งนั้นอ่ะตอนนี้ซ่อมเสร็จยังซ่อมไม่เสร็จแฮะแต่ว่าช่างไว้ก่อนครับเราต้องมาสร้างต้องมาซ่อมประตูเมืองก่อนตอนนี้อ้าวมูฮัมหมัดตาย อะไรวะเนี่ยโอ้ตายตรงนี้ อะไร Cause of Death Hunger น่าจะหิวตายครับโอ้โหตายเพราะหิว2คนแล้วครับ โซอี้ไม่ใช่แค่2ไม่ใช่3แต่เป็น4เทสลี่ก็ตายโอ้ตาย5แล้วด้วยเชี่ยอาหารมันไม่พอจริงๆว่ะเอ๊ะอะไรอ่ะมีบางคนโวยวายครับ อ่ะเกิดอะไรขึ้น มีชาวเมืองคนหนึ่งเขาได้โวยวายว่าฉันมั่นใจว่าฉันทิ้งเอาไว้ตรงนี้ เขาชี้ไปที่พื้นแล้วก็บอกว่า ฉันวาง ลังอาหารเอาไว้แต่ว่า พอฉันกลับมามันหายไปแล้ว อันแรกคือมีใครบางคนคงเอาไปเก็บแล้ว อันที่สองคือให้ค้นหาลองบอกให้ค้นหาไหม อุ๊ยนี่ไงเจอว่ะ Words of their work ชาวเมืองได้หยุดทำงานแล้วก็ออกไปค้นหาลังนั้น หลังจากที่ค้นหาแล้วแล้วมีใครบางคนตะโกนแล้วก็โบกมือให้ เรียกทุกคนไปดูว่ามี ลังที่แบบว่าถูกค้นแล้วก็ถูกกินไปครึ่งหนึ่งอาหารบางส่วนยังอยู่แล้วก็ถูกขนกลับไปเก็บไว้ โอเค อย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ตอนนี้ผมกะว่าจะค้นหา specialist เพิ่มแล้วกัน โอ้ scientist เรามีเยอะแล้วอ่ะโอ้โหอะไรอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เหรอ700ไม่เอาอ่ะ อยากได้ scout อ่ะอยากได้ scout เพิ่มเอาไปสำรวจเนี่ยเราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้แล้วแต่ว่าเราค่า science point เรามีไม่พอ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยวิจัย ตอนนี้อาหารน่าจะสำคัญสุดครับเพราะตอนนี้เราขาดแคลนอาหารเยอะสุดเลย เราต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ได้ว่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาจัดการปัญหาเรื่องนี้ทีหลังก็แล้วกันนะครับโอ้โหตอนนี้ผมไม่ไหวละ ถึงแม้ว่าผมจะไม่อยากจบลงแบบนี้ก็เถอะ แต่ว่าโหดูดิ ยังมีคนตายอยู่เลยอะ ปัญหายังมีแบบเยอะมากตอนนี้ แต่ว่าคงต้องเอาไว้แก้ part หน้านะครับ อันนี้ไม่ไหวละโอเค ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub นะผมคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะแบบว่าบอกกันได้นะเป็นกำลังใจ โอเคครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบาย